สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Studiosusu Channel นะครับ วันนี้ผมมีวิธีขอ statement ออนไลน์มาฝากนะครับ ขอ statement วิธีนี้ ผมจะพาทำกับ ธนาคารกสิกรไทยนะครับ เป็นของ K พัฒแอปพลิเคชัน K พัฒนะครับ ขอออนไลน์ได้ง่ายๆสะดวกโดยไม่ต้องไปขอที่ธนาคารนะครับ และก็ไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมแม้แต่บาทเดียวนะครับ เราสามารถปริ้นแล้วก็ไปทำธุรกรรมการเงินของเราได้เลยนะครับ ไม่พูดมาก เดี๋ยวพาทำกันเลย กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน K พัฒนะครับ จากนั้นก็กดต่อไปนะครับ ตรงนี้ พอเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เรากดที่ธุรกรรมนะครับ รูปตัว B ข้างล่างนะครับ ใส่รหัสผ่านเข้าไป จากนั้นนะครับ ให้เรากดที่ ยอดเงินที่ใช้ได้นะครับ กดเข้าไปเลยปุ่มกลมๆใหญ่ๆเนี่ย กดเข้าไปเลยนะครับ พอเข้ามาที่หน้านี้นะครับ มันจะเป็นรายการล่าสุดที่เราเคยทำธุรกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอนเงินหรือรับโอนเงินอะไรประมาณนี้ นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือขอ statement ฝั่งขวานี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยขอ statement จากนั้นให้เรามาดูเลือกภาษาของรายการเดินบัญชี เราก็เลือกภาษาไทยนะครับ บรรทัดล่างลงมาอีเมล เนี่ยจะเป็นช่องทางเดียวนะครับ ที่เราคิดว่าเราสามารถเข้าไปเปิด เอาไฟล์ตัวนี้ได้ เอาไฟล์ PDF ทางธนาคารเขาจะส่งไฟล์ PDF มาให้เรานะครับ เป็นอีเมลของเราเองนั่นแหละครับ ใส่เข้าไปเลย หลังจากใส่อีเมลเสร็จให้กด ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มยืนยัน โอเค จากนั้นเลือกเดือนที่ต้องการนะครับ อย่าง 6 เดือนย้อนหลัง เราก็กด ปี 64 เนี่ย ตอนนี้เดือนเมษา64 ก็เมษาถอยหลังไปนะครับ กดถอยหลังไปเรื่อยๆ ถ้าเราจะกด 7 เดือนเนี่ยไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นเตือน ขออภัยคุณไม่สามารถ เลือกได้เกิน 6 เดือนนะครับ นะ ได้แค่ 6 เดือน หรือเราจะขอ 3 เดือนก็แล้วแต่เรา แล้วก็จากนั้นเราก็กด ส่งคำขอนะครับ สำเร็จขอ statement สำเร็จ มันก็จะบอกบัญชีของเรา ภาษาที่เลือก อีเมล แล้วก็เดือน จากนั้นสุดท้ายก็ให้เรากดตกลงนะครับ โอเค พอเรากดตกลงเสร็จ ให้เราออกไปได้เลยนะครับ กดตกลงเสร็จให้เราออกมาเลย จากนั้นให้เราเข้าไปดูที่ อีเมลของเรานะครับ แล้วก็กด Gmail เมื่อกี้ผมส่งมาทาง Gmail นะครับ เข้ามา มันจะมาแบบนี้นะครับนี่เคพัท เราก็กดเข้าไปเลย ไฟล์มันก็จะมีมา2ไฟล์ข้างบนข้างล่างนะครับ STM กับ Channel นะครับ มันจะมี2ไฟล์นะครับ เราก็กดไฟล์ข้างบนเนี่ย STM นะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดไฟล์ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ให้เราเปิด ไฟล์ PDF ขึ้นมา จากนั้นนะครับ ไฟล์นี้มันจะป้องกันโดยรหัสนะครับ เป็นไฟล์ที่จะต้องใส่รหัส เราจะนำรหัสจากไหนมา เราไปดูกดยกเลิกไปก่อน นี่เลยครับ เรียนลูกค้าผู้ขอรับอีเมล statement ตามที่ท่านได้แจ้งความประสงค์ขอรายการเดินบัญชีสำหรับบัญชีเงินฝากเลขที่ ผ่านบัญชีเคพัท ธนาคารกสิกรไทย ขอจัดส่งข้อมูลในรูปแบบ PDF โดยท่านสามารถเปิดดูรายละเอียดได้และคลิกไฟล์แนบและใส่รหัส 8 หลัก รหัสของท่านคือ DDMMYYYY รหัส 8 หลักนะครับ อย่าง ใครเกิด เลขหลักเดียวยังเกิดวันที่ 9 อย่างนี้ก็ใส่0ไปข้างหน้านะครับ อย่างเกิดวันที่ 9 ก็ 09 เดือน 9ก็ 09 09 09 พศ ต่อไปก็เป็นคศนะครับ ไม่ใช่พศนะ เป็นคริสตศักราชนะ อย่างปีนี้ก็คริสตศักราชที่ 2021 นะครับ เราก็นับถอยหลังไป นะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ จากนั้นก็เปิดเห็นไหมครับ ไฟล์พร้อมเลย ถ้าจะปริ้นถ้าเปิดในคอมก็ปริ้นได้เลยนะครับ เปิดในมือถือ เราก็ส่งไฟล์ได้เหมือนกันนะครับ กดจุดไข่ปลา3จุดเนี่ยนะครับ กดดาวน์โหลดก็ได้ กดพิมพ์ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าโทรศัพท์มือถือของเราเชื่อมต่อกับเครื่องปริ้นนะครับ วิธีขอ statement ออนไลน์ง่ายๆ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ มีอะไรเด็ดๆ เดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันใหม่นะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ